จารย์โจครับ ผมจะให้ดู ดินนะครับ ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ย่อยสลายนะครับ เนี่ยกวาดนาดู ดูเลยครับความอุดมสมบูรณ์ของดิน ต่างกันเยอะไหมครับ ดูนะครับ นี่ครับคือการย่อยสลาย ใบ เยอะๆไม่ต้องไปเผาไฟมันหรือไม่ต้องไปเอาไปทิ้งนะครับปุ๋ยชั้นดีเลยครับเนี่ย ทั้งใบ นี่ครับ พวกกิ่งพวกอะไรก็จะย่อยหมดนะครับ นี่ครับ การย่อยใบ ย่อยกิ่ง ไม่เหลือครับ นี่ครับ ไม่เหลือซากเลยครับ ย่อยหมด นี่ครับ นี่คือร่องรอยของกิ่งนะครับ การย่อยสลายของกิ่ง ผมก็พาดู ให้ทั่วสวนนะครับ ยางมีดเดียว ฤดูนี้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคมากครับ ปริมาณไม่มีต้นไหนที่พลาดเลยนะครับนี่ครับ ถือว่าโอเคมากเลย นำมา พามาดูของจริงเลย มาเทียบกับสวนข้างๆนะครับสวนแปลงเดียวกันแต่ว่าการบำรุงไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาแอบดูสวนข้างๆ นี่คือสวนเจ้าที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ นี่ครับ ก็คือเขาจะกรีด นี่ครับ แต่ เบี่ยงมาอีกข้างหนึ่งครับข้างนี้ก็คือ สวนที่เขาไม่ได้ใช้ของเรา นี่ครับ ปิดหน้าหยุดแล้วครับ ไปไม่รอดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูของเขานะครับ ก็คือ ดูแค่หน้าเขา หน้าแห้งหมดแล้วครับ ต้นปลูกพร้อมกันอะไรพร้อมกันหมดครับแค่แบ่งโซน ใช้กับไม่ใช้ แตกต่างกันเยอะมากครับ ส่วนที่เราทำไม่เคยหยุดนะครับจะฝนจะแล้งจะหนาว กรีดตลอด นะครับ อำเภอคอนบุรีครับ บ้านไผ่ยาง โกนหมดแล้วนะครับไม่มีใบละ
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.